หลักไวยากรณ์มินนะโนะนิฮงโกะบทที่ 4 ข้อ 4 คำนาม 1 から คำนาม 2 まで รูปประโยค คำนาม 1 から คำนาม 2 まで การใช้ から กับ まで นะคะ から หมายถึงตั้งแต่ จาก まで หมายถึง ถึง จนกว่า から ใช้บอกจุดเริ่มต้นของเวลาและสถานที่ ส่วน まで ใช้บอกจุดสิ้นสุดของเวลาและสถานที่ ตัวอย่างนะคะ 8時半から4時半まで働きます ทำงานตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่ง 8時 หมายถึง 8 โมง 半 หมายถึงครึ่ง อ่านรวมกัน 8時半 หมายถึง 8 โมงครึ่ง から ตั้งแต่ 4時半 4 โมงครึ่ง まで ถึง แล้วก็เพิ่มคำกริยาเข้าไป 働きます หมายถึงทำงาน 8時半から4時半まで働きます ทำงานตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่ง มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของเวลาใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูสถานที่กันบ้าง ก็ยังจะใช้ から まで เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจากเวลาเป็นสถานที่บอกว่าจากไหนถึงไหน ในตัวอย่าง バンコクから東京まで6時間かかります จากกรุงเทพถึงโตเกียวใช้เวลา 6 ชั่วโมง バンコク กับโตเกียวเป็นสถานที่ มี から まで ที่บอกว่าจากไหนถึงไหน 6時間 6 ชั่วโมง かかります หมายถึงใช้เวลา ถ้าเราอยากพูดถึงสถานที่จากไหนก็เอามาใส่ตรงหน้า から ไปถึงตรงไหนก็เอามาใส่ข้างหน้า まで นะคะ